สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ คืองานมันรัดโตเนาะ ลูกค้าหลาย เบิ่งบรรยากาศลูกค้าเต็มเลยเนาะ บ่มีหม่องสิย่างเลยเนาะ ประมาณนี้งานก็สิรัดโต แต่ว่ามื้อนี้มีโอกาส <coughs> มาแบ่งปันความรู้ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ หรือว่าคนเล่นใหม่ มาแบ่งกันนะ นี่ก็สิเป็นทางสวนเฮา เฮาก็สิตัดเป็นเล่นเป็นกอๆ ตอนนี้ก็สิชื่อมันก็สิชื่ออีหยังเนาะ อ๋อ ไอ้ Mexicanum เนาะ Philodendron Mexicanum ตัวนี้ก็จะขายก้านหนึ่งก็จะขายอยู่ดอกประมาณ 70,000 หมื่นวอนนี่แหละ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ นี่เขาก็สิตัดมา อันนี้ประมาณนี้ เขาก็สิมาตัดเป็นขอเป็นขอ แต่ชนิดนี้เขาต้องใส่เบสิก ตัดแหน่จังหน่อยเนาะ แต่การตัดต้องตัดให้มีรากอากาศเนาะ เนี่ย ขอให้มีรากอากาศ ขอที่บ่มีรากอากาศเขาก็มีบ่เนาะ เขาก็เอาเป็นคู่ เป็นคู่ก็ได้เนาะ เป็นใบคู่ เพราะว่าคอ ข้างหลังคอมันก็บ่มีรากอากาศนะ คือคอนี่เนาะ รากอากาศบ่มี เขาก็ปึ๊บ ตัดขึ้นมาเป็นขอคู่ เป็นสองใบก็ได้ บ่เป็นหยัง ประมาณนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนยอด <coughs> เราก็สิแยกกัน ขอกับยอดเนาะ เพราะว่าขายคนละราคา ทางสวนเฮาก็สิเน้นเป็นตัดทีละขอทีละขอ เพราะว่าต้องการจำนวนหลาย อันนี้ก็ นี่เป็นที่ตัดออกมา ที่จะมาชำแหละเนาะ ที่จะมาตัดน้องเขา สวย Mexicanum เนาะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยว วิธีการชำเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะ วิธีการชำเฮาก็สิมาชำแบบห่อด้วยสแฟกนัมมอสเนาะ สแฟกนัมมอสเฮาก็สิแช่น้ำไว้ประมาณคืนหนึ่งเนาะ เพื่อให้เขาซึมซับน้ำความชื้นเข้าไปดีๆแล้ว เฮาก็สิห่อไว้ประมาณนี้ อันนี้เป็นส่วนยอด ส่วนเป็นคอ คอก็สิห่อคือกันเนาะ เดี๋ยวก็สิห่อนำมา ห่อสแฟกนัมมอส เฮาก็ห่อแบบ บ่หลวมเกินไป แล้วก็ บ่แน่นเกินไปเนาะเอาพอดีพอดีพองามมันตึงมือมันก็สิไปได้ประมาณนี้ ถาดเฮาก็สิใส่เป็นถาดหลุมเนาะส่วนยอดนี่ ใบมันหลายผมก็สิเป็นตาเป็นตาบักฮอตเนาะ ถาด50ก็สิได้แค่25ต้น แต่ส่วนขอสิบ่เว้น ก็สิประมาณนี้เนาะ <coughs> แล้วหลังจากห่อแล้ว เราก็สินำไป เข้าห้องอบ เพื่อเป็นการ เร่งราก แล้วก็บ่เฮ็ดให้ใบ เน่าเสีย พอดีรากเดิน เราก็สามารถนำมาปลูกแล้วก็จำหน่ายได้ก็สิประมาณนี้ ถ้า เฮาห่อแล้วบ่นำเข้าห้องอบเนาะ สำหรับคนที่ รู้แล้วก็เบิ่งเป็นแนวทางเนาะ คนที่บ่รู้ก็สามารถนำไป ใช้ได้เนาะ วิชานี่ก็ความรู้ให้ความรู้กันไปเนาะสามารถแลกเปลี่ยนกันได้หรือว่าถ้าผมเฮ็ดบ่ถูก จั่งใดก็ คอมเมนต์ มาติชมหรือว่าบอกแนะนำก็ได้เนาะ เพราะว่าผมก็ ฮ้องก็เล่นต้นไม้ใหม่บ่ทันได้ปานใดดอกแต่ก็พอ รู้เนาะเพราะว่า พี่หนุ่มเลาสอน มาซุอย่างแล้วเนาะก็สิพอไปได้เนาะ แต่ก็สิติดขัดเรื่อง สิเป็นชื่อของต้นไม้เนาะก็สิจำได้บ่ทันได้หมดดอกมัน หลาย หรือว่าอยากเบิ่ง วิธีการขยายพันธุ์ต้นไม้ชนิดใดหรือว่าสูตรดิน หรือว่าเป็นยา เร่งรากหรือว่าน้ำหมักจั่งซี้นะเดี๋ยว คอมเมนต์มาได้เนาะก็สิเฮ็ด ให้เบิ่ง เพื่อเป็นแนวทาง ความรู้ มื้อนี้ก็ ลูกค้าหลาย ขายบ่หวาดบ่ใดดินถุงขายดีแล้วก็สิเป็น มะพร้าวสับเนาะขายดี ประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ นี่ เฮาก็มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะ ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดต่อไป เดี๋ยวเฮาไปชมกันเลย นี่เราก็จะมารีวิวเนาะ เฮาเฮ็ดมื้อนั้น โอ้ จักมื้อ จักพอเดือนไปพี่
2 3 อาทิตย์กับอีก 3 อาทิตย์
3 อาทิตย์เนาะ ประมาณ 3 อาทิตย์เนาะ นี่ วางข้อมอนสเตอร่าเนาะ นี่สิประมาณนี้เนาะ หน่อไม้แทงแล้วเนาะ ระบบรากกำลังเดินดีเนาะ สิประมาณนี้ นี่ ไผที่บ่รู้ว่าเฮ็ดแนวใด หรือว่าเฮ็ดจั่งใดให้บ่ให้ข้อของเขาเน่าเสีย แล้วก็ให้ออกมาดี เจริญเติบโตไว สามารถย้อนกลับไปเบิ่งคลิปผมก็ได้เนาะ ผมได้เฮ็ดไว้คลิปหนึ่ง ประมาณ 3 อาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ ผมลงไว้ สามารถย้อนไปเบิ่งได้เนาะ ประมาณนี้ ได้ผลดีอีหลีเนาะ ถ้าบ่ได้ผลดี บ่เฮ็ดให้เบิ่งดอก บ่คือหนังดิ ปีนผาเข้าไปเบิ่ง อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งคักๆ หน่อย พากันเบิ่งแหน่ <laughs> บอกไว้เนาะ <laughs> นี่บ่ได้ล้อมผาเนาะ นี่มาเฮ็ดให้เบิ่งคักคักเลย ความจริงนี่มันเป็นความจริงเลยทีเดียวนี่ เนี่ย หน่อไม้ประมาณนี้เนาะ เนี่ย ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เป็นประมาณนี้ หลังจากที่เฮาชำแล้วเนาะ กะสิเอามานำเข้าห้องอบเนาะ กะสิประมาณ 3 อาทิตย์ หรือว่าให้ชัวร์ๆ กะเดือนหนึ่ง รากกะสิออกเนาะ ได้ผลดี ประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ